มาดูเที่ยวที่ 5 เที่ยวที่ 5 นั้น เป็นโรนิสัย ร่องน้ำแดงเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ลำพูน ส่วนร่องน้ำเสียเหมือนกันนั้น เป็นหน้าที่ของเรือหงฟ้ามหาราช โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม หงฟ้านี่ ทีมงานดาบเหลี่ยมครับบอกว่าสุดๆจริงๆ
ก็ปีที่ผ่านมาครับลง 11 สมาน 8 แชมป์ ปีนี้ก็ประเดิมไปแล้ว 1 แชมป์ที่ สนามเทศบาลทุ่งกุรา นะครับแต่ที่กุจงางนั้นวันนั้นได้แค่รองแชมป์ ทีมงานของ ท่านผู้ใหญ่ อำนวยสังโบดง พร้อมด้วยกับดาบเหลี่ยมเด็กเพาะมากมายหลายคน นะครับโดยมีสี่ทหารเสือครับช่วยกันดูแลและ ประคับประคองด้วยวันนี้ต้องมาเจอกับเรือเจ้าภาพร่วมพี่น้อง เป็นเรือเจ้าแม่ลำพูน เมื่อก่อนก็เดินสายกับทีมงานลูกทุ่งบนเขาเหนียวนี่แหละครับเจ้าแม่ลำพูนแต่วันนี้ นะครับ ต้องมาเจอกับ หงฟ้ามหาราช เป็นดาร์บี้แมตช์ ของพี่น้องอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับเที่ยวนี้
ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วว่าเที่ยวนี้เที่ยวที่ห้าพี่น้องไอ้ฮีโร่สารพากับใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวครับรอช้านิดช้าน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าแม่ลำพูนลงน้ำสีแดงแต่แข่งไปสับประศึกวัดใจกับหงฟ้ามหาราชจะเก่งมาจากไหนก็ไม่สนใจแล้วเจ้าแม่ลำพูนขอวัดใจดูสักครั้งซะว่าใครจะเป็นใครตอนนี้ใส่กันมาที่เรียกว่าโคขี่สูสีดูดีหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายตะเกียกตะกายขึ้นมาด้วยแรงอัด40แรงมาใครจะไปใครอยู่อัดเธอสุบอัดเปิดเถอโบแรงแสงขึ้นมาตอนนี้ใครจะไปใครอยู่หงฟ้ามหาราชถีบออกมาก่อนแล้
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาคงคาแทบระเบิดเป็นไฟเลยในขณะนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบสาเดอสาเดอยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบจัดๆเลยทีเดียวดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ใส่เกียร์สี่บทบี้ขี้เข้ามาใส่เกียร์ห้าคงคาแทบระเบิดเป็นไฟใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่ดูดีๆครับท่านผู้ชม
ว
ก็เรียกว่าหงฟ้ามหาราชถือว่าเมื่อปีที่แล้วแชมป์ทุกสมัยทีเดียวเอาแล้วแชมป์ทุกสนามไม่ทำมาแล้วเริ่มขยับมาก่อนเริ่มขยับมาก่อนประมาณครึ่งลำโอ้ยไม่ธรรมดาเจ้าแม่ลำพูนเริ่มเบียดเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้จี้ จี้ใช้มีดจี้ปืนจี้ระเบิดจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้า
อาจารย์เอ๋ยจะมากี้อะไรตอนกลางวันคนเยอะแยะขนาดนี้จะกี้ได้อย่างไรเจ้าแม่ลำพูนพยายามจะจูงอย่างแทงขึ้นมาหงฟ้ามหาราชก็ไปบดินไปหล่นแล้วพี่น้องไปไล่มาก็ไม่ง่ายมาไม่ง่ายเพราะว่ารู้ตัวว่าเป็นต่อก็ชะลอความเร็วในการเข้าเส้นชัยที่สมดุลหงฟ้ามหาราชกับเจ้าแม่ลำพูนกอดคอเกี่ยวแก้ว แล้วก็เข้าเส้นชัย
ครับผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 5 ในสายเอ ระหว่างเรือร่องน้ำแดงเจ้าแม่ลำพูน เรือร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราช เรือที่ชนะได้แก่เรือร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชม